สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Irene อี อี นะคะในวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทริปเชียงใหม่ อร่อย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าอากาศยาน เชียงใหม่ ลงเครื่องแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปต่อ ต่อรถ เขาเรียกว่ารถอะไรรถเมล์ เพื่อที่จะไปที่พักที่พักเราก็จะอยู่แถวนิมมานโอ้ยคนเยอะมาก รถเมล์ไปทางไหนวะ เดี๋ยวจะถามคนแถวนี้ว่ารถเมล์ไปทางไหน จะไปขึ้นรถเมล์ แป๊บหนึ่งนะคะ พี่คะถ้าไปขึ้นรถเมล์รถ อาร์ ที ซี อะไปทางไหนอะ
ไปไหนนะครับรถเมล์
รถอาร์ ที รถรถ อาร์ ที ซี รถเมล์
อ๋อ รถฟรีตอนนี้มันไม่ได้วิ่งแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ครับหมดเวลาละมันจะมีรถไอ้นั่นนะครับ bus stop อยู่ตรงนั้นนะ
bus stop อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่มันไม่ได้วิ่งละ
แต่มันไม่วิ่งแล้ว
ครับ
แล้วไปนู่นไปได้ยังไง
หมดมันหมดเวลาเนี่ยสามารถที่จะไปกับรถคนอื่นได้เลย
อ๋อมันหมดแล้วเหรอมันหมดกี่โมงอะปกติ
เนี่ยปกติมันก็จะหมดสี่โมง
สี่โมงก็หมดแล้ว
ประมาณเนี้ย
อ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
หรือหรือไม่ก็ลองรอดูก่อนก็ได้ครับเผื่อมันจะหมดเลย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่ารถหมดแล้วมั้งหมดเร็วจังวะสี่โมงเองเหรอ มันไม่ใช่รถฟรีซะหน่อยเขาตอบเราผิดปะวะ เดี๋ยวไลน์ถามที่พักแป๊บว่าไปยังไง ฮัลโหลทุกคน เรา search Google แล้วเมื่อกี้รถมันยังไม่หมด เขาบอกว่ารถจะหมดประมาณห้าทุ่มนะคะ เราก็จะเดินไป bus stop กัน bus stop มันจะอยู่แบบข้างหน้าเลย นี่ปะวะ เนี่ยมันเขียนว่า bus stop ตรงนี้ปะ ใช่ไหม เฮ้ยเขาบอกว่าเดินออกนอกประตูอาจจะไม่ใช่ตรงนี้ อ่าเขาบอกว่า งดบริการชั่วคราว ถึงสิบสามเมษาอ้าว เฮ้ยมันเลยมาแล้วอันนี้มันหกสี่แล้ว นี่แหละ น่าจะตรงนี้ปะวะ ทำไมมันดูแปลกๆลองลองรอดูก็ได้ประมาณตรงนี้มั้งคะ ก็คือว่า รถรถมันไม่มีวิ่งแล้วอะรถ อาร์ ที ซี เราก็เลย มีลุงลุงตุ๊กตุ๊กเขามาถามว่าไปไหมร้อยหนึ่งไปนิมมานเราจะไปนิมมานซอยสิบสองแถวแถววอร์มอัพ ก็เลยโอเค หนึ่งร้อยบาทเพราะว่าถ้าเรียก Grab จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามั้งที่เราดูเมื่อกี้ ก็โอเค นั่งตุ๊กตุ๊กก็ไม่เป็นไรตั้งใจจะไปสระผมอยู่ดี หัวก็จะ นั่นหน่อยนิดนึงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยตามไปดูนะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วเป็นคอนโดเราจองผ่าน Airbnb เขาบอกว่าตึกมันจะเก่าๆหน่อยแต่ว่า ที่พักมันจะดีว่ะห้องมันจะดี อ่านในรีวิวมาปะ ไปกันเถอะ วิธีเช็คอิน เขาบอกให้ไปที่ ตู้ไปรษณีย์สีแดง โอ้ย นี่ แล้วให้เอา คีย์การ์ดสีดำ อันไหนวะ โอ้อันนี้ปะวะ ใช่ไหม น่าจะใช่ คีย์การ์ดสีดำ แป๊บหนึ่ง นี่ห้องพักของเราห้องห้าสองศูนย์ โอ้ยชีวิตคนเดียวถือกล้องคนเดียวก็จะ ลำบากหน่อยๆ อ๋อ อ๋อ โอ้ย โอ้ยห้องมืดมากอะเปิดไฟแป๊บ ถึงแล้วค่ะที่พักของเรา ที่พักมีชื่อว่าหนึ่งศูนย์สามคอนโดมิเนียมสองอยู่ นิมมานซอยสิบสอง ก็คือเข้ามาก็จะเป็น เออเนี่ยโซนห้องนั่งเล่นแล้วก็จะมี โซนทำครัว งดงามมีตู้เย็นด้วย แล้วนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็จะเป็นห้องน้ำ อาบน้ำก็จะเป็นฝักบัว ห้องน้ำใหญ่อยู่นะ โอเคนะ ไปดูโซนอื่นๆกัน นี่ เลิศ กระจกแต่งตัว แล้วก็เป็น ห้องนอน ดีงามมาก คือแบบ นิมมาน แถวแถววอร์มอัพเลย แต่ว่ายังไม่เห็นวอร์มอัพตอนที่เดินเข้ามา ไม่ไม่ใช่ตอนเดินเข้ามาตอนที่ตุกตุกมาส่ง โอ้เลิศ เลิศที่สุด เราจองสี่วันก็ สองพันสี่ ถ้าเอาแบบ refund ไม่ได้ก็สองพันสอง โดยประมาณ งดงาม เดี๋ยวตอนเย็นจะมี ก็คือว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมีเพื่อนมานอนด้วย หน้าบานมาก เดี๋ยวก็คือว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมีเพื่อน จากอุตรดิตถ์กำลังนั่งรถมาจะมานอนด้วย นางจบมชก็จะ พาเที่ยวได้ นางก็จะอยู่ด้วยประมาณสองคืน สองคืนแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปม่อนแจ่มด้วยกัน หลังจากนั้นก็จะเป็นคนอื่นมาพาเราไปเที่ยว คอยดูว่าจะเป็นใครพาเราไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้แบบสภาพเยี่ยมมากขอตัวไป จัดการชีวิตก่อน เฮ้ยเหนื่อยมากเลยวันนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะหกโมง แล้วเพิ่งจะออกมาซื้อผงซักผ้า อ่าแม่งรถจะชนไปมาวิ่งแป๊บ โอ้ย จะมาซื้อผงซักผ้า ไปซักผ้า เพราะว่าอยู่กทมมาสามวัน ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้ว ไม่มีเสื้อผ้าปกติจะใส่แล้ว แต่ว่า เสื้อผ้าคือเต็มกระเป๋ามากเตรียมมาถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย เมื่อกี้เพื่อนโทรมาเมา เรื่อง ชีวิตการทำงาน ก็เลยเพิ่งจะได้ออกมา ไม่รู้เซเว่นอยู่ตรงไหนเนี่ยเดินออกมาจากปากซอย ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวก็รอเพื่อน ก็สนุกดีนะ รู้สึกว่า คือปกติเราเป็นคนชอบเที่ยว คนเดียว มากๆ พอมาอยู่อย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบได้ get feeling อีกครั้งถึงแม้จะไม่ใช่ต่างประเทศถึงแม้จะเป็นในไทยอ่ะ เออ แต่มันมีความแบบ ความแบบได้ suffer เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย ไปไหนทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ การมีเพื่อนมามันก็ดี มันไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ไม่ได้เจอเพื่อนมาแบบ สองปีสองปี น่าจะสองปีสองสามปีได้มั้งเออ ไม่ได้เจอกันเลย ชอบมาก เดี๋ยวค่อยรีวิวความรู้สึกเรื่อยๆ อ้าว มัวแต่ถ่ายแม่งรถจะชนปะวะ ต้องหลบรถกัน เซเว่นอยู่ที่ไหนจะไปซื้อของซักฟอก happy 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 ไอรินสุดๆเลยค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่นะ
อืมสองทุ่ม
สองทุ่มสามสิบแปดตอนนี้ก็จะไปกินข้าวอันนี้ก็คือเพื่อนนะคะ
สามสิบแปดนาที
ชื่อเมย์จากจากช่องครูเมย์สเตชันค่ะครู
เย
ครูเค้มีไงก็ฝากติดตามเดี๋ยวจะแปะชื่อช่องไว้ให้นะ ตอนนี้จะไปกินข้าวกันคือหิวมากๆเลย จะต้องเดินทางยังไงคะเพื่อน
เดี๋ยวจะไปรถแดงนะคะทุกคน
จะไปรถแดงตอนนี้ก็คือโบกรถแดงอยู่ราคา
แต่หาอยู่
ตอนนี้คือเราอยู่นิมมานเนาะ
ยี่สิบบาท
ราคาประมาณยี่สิบบาทอยู่นิมมานจะไปหน้ามอ รถแดงก็ประมาณยี่สิบบาทอยู่รอรถแดงกันเดี๋ยวจะไปกินอะไรเดี๋ยวค่อยค่อยไปดูเนาะว่าหน้ามอจะมีอะไรให้กินบ้าง นี่คือรถแดงมาแล้ว เมื่อกี้เขาบอกว่าเอาสามสิบ
ใช่
แต่ว่าเพื่อนบอกว่ายี่สิบได้ไหม ยี่สิบได้ไหมต่อกันประมาณหนึ่งนาทีก็แบบเขาบอกว่าได้ได้ก็เลยไปได้ราคายี่สิบบาท ทั้งรถมีอยู่สองคนนี่แหละ จอยมากจ้า เดี๋ยวอยากกินอะไรวะ
อยากกินเอ่อ
ปิ้งย่าง
ก็
หนักๆไปดูก่อน
ต้องไปดูก่อนเพราะว่าไม่ได้มาเชียงใหม่นานแล้ว
เชียงใหม่แล้วเป็นคนเชียงใหม่ที่ไม่ใช่คนเชียงใหม่แล้วโอเคโอเคเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
<laughs>
อันนี้ก็เป็นหน้ามอ ชอบร้านนั้นน่ะ ชอบเสื้อผ้าร้านนั้นน่ะ
ตอนนี้อะไรก็ได้ อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปกินไอ้ที่นิกกี้สั่งอันหนึ่งแล้วแข่งกันกิน
ได้ได้ได้ ตอนนี้เราจะไปกินอะไรนะ
ดูค่ะ
โชกุนบะหมี่เกี๊ยวซุปกระดูกเนี่ยเหรอ อร่อยใช่ปะ นั่งก่อนไหมเราค่อยสั่ง
ไม่มีที่อะดิ
อ๋อมันพื้นพื้นที่มันแค่นี้ก็ได้ดิ มาแล้วกับข้าวของเรา เราสั่งอะไรไป อันนี้คือ ต้มแซ่บอะไรวะ ซุปกระดูกแซ่บต้มยำกับซุปซุปอะไร ซุปตีนไก่เหรอ ซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ค่ะ
ต้มแซ่บซุปเปอร์ ชามละร้อยห้าเอ้ย ชามละห้าสิบบาท ไม่ใช่ร้อยห้าสิบชามละห้าสิบบาท
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท มีข้าวสิบบาท
คุ้มอยู่นะ
ข้าวสิบบาท น้ำบริการด้วยตัวเองและฟรี โต๊ะที่เก้านะทุกคน โต๊ะที่เก้า เอาชิมดิ ครูเมย์ ชิมสิอร่อยไหม เผ็ดมากปะโอเคปะ เผ็ดอยู่ กินเผ็ด คนกินเผ็ดได้บอกว่าเผ็ด แสดงว่าเผ็ด เผ็ดจริง ต้องระวังนะจ๊ะทุกคน แล้วอันนี้อ่ะ ชิมดิ
คำแรกก็คือเผ็ดเลย
คำแรกคือเผ็ดเลย
อร่อย อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยแต่อันนี้เผ็ด โอเควน
อันนี้เผ็ดเกิน
เผ็ดเกิน โอเค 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 เดี๋ยวกินก่อนดีกว่า น่ากินมาก เราลองชิมดู เพื่อนบอกว่าเนี่ยชอบแบบเนี้ย เราชอบนะ อารมณ์แบบต้มยำอ่ะ มันก็จะสไตล์แบบต้มยำต้มยำ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนเมเปิล
เออ อร่อยคนละแบบ อันนี้อร่อยแบบต้มยำ อร่อยแบบ อันนี้จะแบบโล่งคอหน่อย
แต่ชิมให้ดูหน่อยสิคะ
อะไรนะ
ชิมให้ดูหน่อย
ได้ได้ชิมตัวนี้นะ คนเบื่อกูกินแล้วมั้งเนี่ย ตอนทำกับข้าวเนี่ย
<laughs>
อร่อย อร่อยแนะนำเลยห้าสิบบาทไม่แพง
ค่ะโอเค
ต้องมาต้องมา
ได้
เอกินข้าวเสร็จ <coughs> กินข้าวเสร็จแล้ว
ไปดูร้านไอ้ญี่ปุ่นนั่นดีกว่า
กินข้าวเสร็จแล้วไปดูร้านญี่ปุ่นเหรอ นี่จะไปเดินดูเสื้อผ้าใส่กัน
ใช่
คือเพื่อนไม่เอาเสื้อผ้ามาแต่ว่าอีฉันน่ะจัดมาเต็มแล้ว เราก็อยากจะได้อีก
<laughs>
เจอร้านหนึ่งมันเป็นร้านแบบแฟชั่นสไตล์ญี่ปุ่นอ่ะ เป็นสไตล์ที่แบบเราเรากำลังตามหา เป็นมินิมอลที่เรากำลังตามหา ช่วงนี้กำลังวุ่นวายกับการใส่เสื้อผ้ามินิมอล รู้สึกว่ามันใส่ยากมากเลยมินิมอลเนี่ย
มันน่ารักนะ เรียบๆไง
เออ ปกติจะเป็น
น้อย
สไตล์ over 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 มอล
ๆโอ้โห
over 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 จนมันมินิมอลไม่มินิมอลก็เลยแบบเป็นทำยังไงวะ
น้อยๆอือหือ
นี่นี่ร้านอยู่ข้างหน้า
หมวกหนึ่งอะตอนเนี้ยบอกเลย
อ่า นี่ร้าน คานิ ไม่ใช่ร้านนี้ดิ ร้านนี้ร้านนี้
เฮ้ยเมเปิลมานี่ก่อน
อ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายร้านก่อน นี่ร้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปเดินดูในร้าน น่ารักดีนะ แต่มันเหมือนมีหลายร้านกว่านี้นะ เหมือนมีหลายจุดอะ ไปดูจุดอื่นว่าจุดนี้ไม่ค่อยใช่แนวอะมันสไตล์ผู้ชายปะเนี่ย นี่ร้านนี้ก็อยู่รถที่ร้านนี้ที่เราอยากมา มันน่ารักมากเลยทุกคน เป็นมินิมอลแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่เราอยากจะได้ ต้องโดนแล้วแหละ ต้องได้แล้วแหละ ต้องได้ตังค์เราแล้วแหละ ขอโทษค่ะ อันนี้เรามาดูร้านที่สอง น่ารักมาก น่ารักมากๆ นี่เราชุดที่ชอบให้ดู เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อยู่ไหนวะ นี่ชอบชุดนี้ น่ารักไหม น่ารักหนู มาดูกันว่าเราจะได้ชุดอะไร เพราะชุดเราเยอะมาก เยอะจนแบบต้องหางานให้ออกเพิ่ม